มหกรรมวิทยาศาสตร์ใจกลางเมืองเริ่มขึ้นแล้ว งานเดียวที่รวมทุกความว้าวของวิทยาศาสตร์มาไว้ในที่เดียว จัดเต็มทั้งความรู้ ความสนุก และกิจกรรมสุดล้ำ ลองได้จริง เล่นได้จริง ไม่ใช่แค่ดูเฉยๆ ไปดูนิทรรศการสฟาลบาร์ที่เก็บเมล็ดพันธุ์จากทั่วโลก หากวันใดโลกไม่เหมือนเดิม นี่แหละคือคลังแห่งความหวังของมนุษยชาติ ไปเจาะลึกเรื่องสมองที่ไม่ได้มีไว้แค่คิดเลข หรือวัด IQ แต่เชื่อมโยงทุกความรู้สึก ความคิด และการตัดสินใจในชีวิตประจำวัน แล้วไปลุยกันต่อกับ Quantum Quest ไปค้นหาความลับเล็กจิ๋วระดับอนุภาค ที่จะมาเปลี่ยนชีวิตเรา เข้าใจง่าย สนุก ไม่ไกลตัว หรือจะเป็นพื้นที่สำหรับนักคิดตัวจิ๋วที่ไอเดียไม่เล็กใน Little Inventor นักประดิษฐ์ตัวน้อย แถมมุมวิทย์ศิลป์ก็มากับ Automata ที่นำเรื่องพระอภัยมณีมาถ่ายทอดผ่านกลไกอัตโนมัติสุดล้ำ และห้ามพลาดกับ Science Lab รับรองว่าสนุกสุดๆ เดินกันให้ขาล้า เล่นกันให้สุดพลัง แล้วออกไปพร้อมกับแรงบันดาลใจ ตั้งแต่วันนี้ถึง 17 สิงหาคม 2568 ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ อย่ารอช้า แวะมาให้ไว แล้วจะรู้ว่าวิทย์มันได้มากกว่าที่คิด ที่งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ